สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องออมสินคารีวิวนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไป ไปสำรวจหมู่บ้านเรานะคะ มันมีท้ายหมู่บ้านที่หนึ่งที่มันน่ากลัวมากเลยมันเป็น ที่เลี้ยงหมูเก่านะคะ ทุกคนแต่ว่าเราก็เคยไปนะ ปากอาจจะซีดๆหน่อยกินลูกอมสีฟ้า เห็นไหมอืม เราจะไปตรงนั้นกันมันน่ากลัวมากเลยนะตอนนั้น เมื่อวานเราลองไปนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงตรงนั้นเพราะเรากลัวมากเราก็เลยกลับมา วันนี้นะคะ เราก็จะไปกับใบเฟิร์นนะคะ เขาเอาโทรศัพท์ไปเก็บอยู่บ้านหลังนี้
Hello ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะทุกคนก็ขี่สกูตเตอร์เราไปนะคะ
ไปกันค่ะ ตามมา
มันก็คือมอเตอร์ไซค์เตอเอง
ตามมาเลย
เดี๋ยวเราก็ขี่เข้าไปเลยอะ
วันนี้เราใส่กางเกงยีนดูดิ ขากางเกง
มันเป็นบ้าอยากโชว์เก่งดีนะคะ
อ่ะ
เราไม่สามารถเปิดไฟเลี้ยวได้ค่ะเพราะว่าเราขับรถอยู่มือเดียวแล้วไฟเลี้ยวมันไม่ได้อยู่ด้านซ้ายค่ะมันอยู่ด้านขวาแล้วเราจับด้านซ้ายค่ะมันไม่ได้อยู่ด้านขวาแต่มันอยู่ด้านซ้ายแต่ด้านซ้ายเราจับกล้องอยู่ไปไปกันเลยก็เลี้ยวมา ก็จะมีคนเต็ม ดูจากกล้องลำบากมากๆ
เราจะไปใกล้ถึงแล้วนะคะ ทุกคนอยู่สุดนู้นเลยนะคะ ทุกคน นู่นอยู่สุดนู่นเลย
คนตัดไฟมันชอบหมุนหมุนมาดูดีตรงเนี่ยมันมันชอบ
มืดๆอ่ะ เดี๋ยวค่ะ ใช่มันชอบเป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่เป็นไร ปะ
ใช่ไหมมันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
คือจับกล้องปวดมือมากค่ะทุกคน มันก็จะสั่นๆแบบนี้แหละ งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปตอนไปถึงเลยแล้วกัน
เจอนกน่ารักมาก
มันเป็นหัวมันจะเป็นสีส้มแล้วก็ตัวมันจะเป็นสี
แหลมๆอ่ะ คือมันเป็นตัวแหลมๆน่ารักมาก
สีเขียวอ่ะ
เป็นตัวแหลมๆน่ารักมาก
สีเขียวอ่ะ
เป็นตัวแหลมแหลมน่ารักมาก
ไปไปต่อกัน
อืมนะใกล้ถึงแล้วไป
จะใกล้ถึงแล้ว มาเร็วตามมา
เจเฟิร์นนำค่ะ จะได้เห็นแบบอยู่ข้างหลังมาตลอด เราต้องอยู่ไกลๆกันเพราะว่ากล้องมันซูม นะคะนี้ก็จะเป็นหนองสานะคะทุกคนฝั่งนู้น ก็จะมีบ้านที่ไม่มีคนอยู่เลยนะ ทุกคนน่ากลัวมาก นี่ค่ะทุกคนก็จะมีสารอะไรเต็มเลยแบบอันนี้คือแบบ
จักรยาน
ไม่มีใครอยู่เลย นะคะทุกคน
ตรงนู้นเป็นไร่นาเขานะทุกคน
ใช่ค่ะป่ะเดี๋ยวเราจอดจักรยานเราจะหันสกูตเตอร์ไว้ทางนี้นะคะเผื่อเราจะเตรียมวิ่งนะคะทุกคน แต่เราไม่วิ่งหรอก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเรารถสกูตเตอร์ล้ม
โอ้
นู่นในนู้นนะทุกคน อันนี้ก็จะมีดอกไม้ที่ ไอ้สวยเหมือนบอกนะคะนี่ก็เป็นบ้านคนที่ไม่มีใครอยู่เลยป่ะ อันนั้นก็จะเป็นโรงเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเก่าทุกคน
นะคะแบบ แต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยพี่ออมสินเนี่ย แบบดื้อมากนะคะซนมากคือ
ดื้อมากค่ะทุกคน เราไปแอบปีนเข้า
ปีนปีนกำแพงแอบไปดูหมู
ใช่ค่ะเราแอบปีนเข้าไปดูหมูข้างในนะคะ
นี่ถ้าเราจะถ่ายรูปนะคะ เราก็แบบมีคนยืนถือกล้องให้
เอามาโชว์โชว์โชว์
แล้วก็
เดี๋ยวทำเป็น slow motion ให้หนึ่งสองสาม
สวยไหม
สวย
<laughs>
บาย เราจะเดินไปดูกันเรื่อยๆเลยนะคะว่ามี
เราจะไปสำรวจตรงนู้นกัน นะคะตามมา
ไปค่ะพูดด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวก็ตามเรามานะ โอ้โห ทุกคนเขามีป้ายติดตรงนี้นะคะว่ามีธุระติดต่อคุณเบียร์นะคะแสดงว่าเจ้าของตรงนี้นะคะเขาน่าจะชื่อว่าคุณเบียร์เนาะ
ไป
ตามมากันไปที่ต่อไป
จะเอ่ยชื่อทำไมเนี่ย นี่ค่ะทุกคนนี่แหละเราปีนนู่นเราปีนตรงนู้น นั่นแหละพี่เราก็พาเราปีนเข้าไป
ทุกคนมันเป็นสะพานมาดูเร็ว
เฮ้ยครั้งแรกเราไม่เคยมาเลยทุกคนเพราะเรากลัวมาก
ใช่
เอาจริงเหรอ
มาคนเดียวเนี่ย
เนี่ยค่ะโครงสร้างโครงสร้างแบบแหละ โครงการสร้าง
แต่ว่ามันมีหลอดไฟเก่าๆที่ขึ้นสนิมอยู่
เอ้า เมื่อกี้มันถ่ายไม่ได้
นี่
นี่ไงบ่อหมู
ทุกคนมันเป็นอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ทำไมไม่รู้
เฮ้ยทุกคนครั้งแรก
มันเป็นแปลงผักของคนค่ะทุกคนมาดูเร็วสวยมาก เนี่ยมันจะมีคนเข้ามาอยู่
เออว่ะ อันนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามไปทางนู้นนะ แต่เราไม่กล้าข้ามไป นี่ทุกคนคือสิ่งที่เราอยากรู้มานานแล้วเป็นน้ำปะ
เฮ้ย มาฝั่งนี้กันปะ
ทุกคนคือกลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นบ่อเลี้ยงปลามาดู
เฮ้ยจริงเหรอเฟิร์น
นี่ก็จะถึง ไร่นาของคนแล้ว
อ๋อบ่อเลี้ยงปลา
เราจะเดินข้ามสะพานกันไปดีไหมอ่ะ
โอ้แสดงว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิด
อืมมันก็
อ๋อมันอันนี้คือทางที่เราชอบสิ่งมาจำได้ไหม
จำได้
สะพานคือแบบ
มันเก่าแก่มากเลยนะ
ใครกล้าไปก็ไปเด้อไม่กล้าข้ามเด้อ
ไม่ไปแล้วตกลงไปไหนเราไปต่อกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาเขาบอกว่าห้ามจับปลา
เรามาฝั่งนี้กัน ไปเร็ว มาสำรวจตรงนี้กัน อู้สวยมากวิวโคตรสวยอ่ะ
เนี่ยทุกคนมันก็น่ากลัวอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเราไปถ่ายให้
อยู่คนเอ้ยอีกาอีกา
เดี๋ยวเอาให้ดูใหม่ นี่ฝั่งนั้นก็จะเป็น
เออมันก็แบบว่า
เมนเผาศพ
ก็ perfect อยู่นะ
วัดนะคะทุกคนฝั่งนู้น
ถ้าสะพานมาหน้าข้ามมันก็แบบไปถ่ายรูปก็ perfect เนาะถ้ามันไม่รก
ไปกลับกันเถอะน่ากลัวมากเลย
อืม
ไปดิครับรอเลย เฟิร์นยากีเขาจะ
จะวิ่งทำไมหนูกลัว มีอะไรจะบอก แต่ว่าเราไม่กล้าทักด้วย
ไปดีกว่า
เรามีอะไรจะบอกทุกคนแต่ว่าเราไม่กล้าทักเราต้องคนมาเดี๋ยวทัก
ไปดีกว่า ทุกคน
น่ากลัวมากเลย
ครั้งแรกนะทุกคน
มานี่เดี๋ยวบอกอะไรทุกคน เหนื่อยอุ้ย
อุ้ย ถึงบ้านก่อน
ไม้ไม้ เขาบอกว่า ทุกคนจำตรงสะพานได้ไหมตอนที่ทุกคนถ่ายอยู่ทางนู้นอะ เราเห็นมันเป็นคนใส่เสื้อดำๆเว้ยใส่เสื้อดำๆเว้ยใส่เสื้อดำๆเว้ยเป็นผู้ชายอะหัวล้านๆอะเกาะอยู่ที่สะพานเว้ย เออใช่ เขากำลังเกาะแบบอยู่ที่สะพานแล้วเขาก็แบบทำแบบนี้แล้วเขาก็แบบหันไปทางนู้นเขาก็เรียกร้องความสนใจทางนู้นเขาเขาพยายามจะไม่ทักแล้วเว้ยแต่พี่ออมสินบอกว่าวิ่งกันเถอะเขากลัวมากแล้วเขาก็เลยทักเว้ย จริงที่จริงเขาบอกว่าถ้าเจออะไรอะ
อย่าท้าข้ามท้า
ห้ามทัก ห้ามทักป่ะ แต่พี่ออมสินทำให้กลัวแบบนี้ก็ทัก
เราก็ทำเล่นๆนะทุกคนมันน่ากลัวมากเลย
ทุกคนอดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
แล้วตอนนี้คือเหนื่อยมาก
แล้วคนมองเต็มหมู่บ้านเลยนะแบบว่า
ที่จริงอ่ะ
ไปทำไมทางนั้นคือแบบมันไม่มีใครไปเลย บางคนที่ว่าบ้านเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ยังไม่ไปกันเลยนะ
ตาย พ่อเขาเสียชีวิตแล้วทุกคน
อย่าง น้องน้องลองขี่เขาไปด้วยหันมันเป็นตัวอย่าง ก็มองสะพานมองหันน่ะน้องก็เล่นนี้เขาว่าน้องอยาก
คนนี้คือคนดังใน ติ๊กต็อก นะคะ
นี่ค่ะคนดังใน ติ๊กต็อก นะคะเดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้นะคะ มีหมาน้อยด้วยนะคะคนดังคือหมานะคะไม่ใช่คนนะคะทุกคน คนนี้เลยนะคะ
ชื่อว่าเอกนะคะ
ชื่อว่าพี่เอกนะคะเขาแบบว่าลงรถนะคะทุกคนเป็นรถเวฟ
คือคนดูสูงสุดคือ
อันนี้นะคะก็เป็นแมวดำนะคะทุกคนไปดีกว่างั้นแค่นี้แหละบ๊ายบาย
สี่แสน